ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 40 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
171วันนี้เข้าบ้านโป่งตามเวลานะครับ 40ก็ตามเวลาเราไม่ได้เจอกันนะ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1 ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1 และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสาร